สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
โรงเรียนบ้านคลองหลวง เจ๋งคว้าแชมป์สองสมัยกีฬาแฮนด์บอล สตรีสมุทรปราการครับ ครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองห้าหก ที่สนามแฮนด์บอลโรงเรียนสตรีสมุทรปราการ มีการจัดการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการครับ ครั้งที่ สิบสอง ประจำปี สองห้าหก รุ่นประถมชายและรุ่นประถมหญิง รอบชิงชนะเลิศ โดยทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวงมีอาจารย์เบิร์ตไกรวิทย์ตันติเมธีศักดิ์เป็นผู้ฝึกสอน และอาจารย์อติโชคบุญช่วยเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอน ได้เข้าชิงชนะเลิศทั้งสองรุ่น ซึ่งในรุ่นประถมชายทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวงดีกรีแชมป์เก่ากีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการครับครั้งที่ สิบเอ็ด เอาชนะทีมโรงเรียนสิริวุฒิวิทยาไปด้วยสกอร์รวม เจ็ดต่อสี่ คว้าแชมป์รุ่นประถมชายเป็นสมัยที่สองติดต่อกัน โดยทีมโรงเรียนแพร่กษาวิเทศศึกษาและทีมโรงเรียนวัดแพร่กษาได้รองชนะเลิศอันดับสอง ส่วนในรุ่นประถมหญิงทีมโรงเรียนสาธิตรามคำแหงบุกมาโค่นแชมป์เก่าทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวงถึงถิ่นด้วยสกอร์รวม เก้าต่อหก คว้าแชมป์ในรายการนี้ไปครอง โดยทีมโรงเรียนวัดแพร่กษาและทีมโรงเรียนสาธิตจุฬาได้รองชนะเลิศอันดับสอง โดยมีนายวัยประวรพรสวรรค์วงศ์ผู้บริหารบริษัทผลิตเสื้อมาทาดอร์ผู้ให้การสนับสนุนกีฬาแฮนด์บอลในครั้งนี้เป็นผู้มอบถ้วยรางวัลให้กับทัพนักกีฬา
ค่ะลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาแฮนด์บอลสตรีสมุทรปราการฝสี และท่านอาจารย์กมลลักษณ์จันโต
เป็นโค้ชทีมชาติด้วย เอาละน่ารักจริงเลยเด็กๆ
สำหรับผู้ชายนะครับ ก็ ผลการแข่งขันก็ได้ชนะเลิศนะครับ ชนะเลิศ เราวางเป้าหมายไว้เข้าชิงครับ แต่วันนี้ได้ชนะเลิศก็ถือว่าเป็นผลกำไรนะครับ เป็นประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้ผู้ชายเล่นเล่นเล่นดีกว่าทุกแมตช์นะครับ วันนี้รู้สึกว่า จะมีการพัฒนาจากแมตช์แรกเยอะนะครับ เพราะว่าอาจจะได้เล่นแล้วไม่ตื่นเต้นนะครับ ก็เลยได้ เป็นแชมเปี้ยนในปีนี้นะครับ ส่วนผู้หญิงวันนี้ ดูไปแล้วเราไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะครับ ผลการแข่งขันก็เลยแพ้นะครับ แมตช์แรกเสมอกันมา แปดแปด นะครับ แต่แมตช์นี้ของเราเก่งนะครับ แล้วก็โดน ได้ลูกจุดโทษสองลูกยิงไม่เข้านะครับ ฟาวล์นะครับ ก็เลยผลการแข่งขันก็ แพ้ไปนะครับ ก็ถือว่าเราได้ชนะเลิศกับรองชนะเลิศก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับสำหรับบ้านคลองหลวงปีการศึกษานี้ครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผอโรงเรียนสตรีสมุทรปราการด้วยนะครับ ที่ จัดการแข่งขันดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับ เพื่อให้เด็กได้ มาโชว์ความสามารถนะครับ โชว์ศักยภาพที่ตัวเองมี ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขอบคุณมากครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.